ประวัติลิซ่าblackpinkนะคะ เดิมทีเธอชื่อปราณปิยา ได้เปลี่ยนมาเป็นลลิสานะคะ โดยมีความหมายว่าคนที่ได้รับการยกย่อง ลลิษามโนบาลเกิดเมื่อวันที่ 27 มีนา คศ 1997 ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เติบโตและก็เข้าเรียนที่กรุงเทพ เดิมทีนั้นเธอชื่อเล่นว่าป๊อกแป๊ก แล้วก็มาเปลี่ยนตามชื่อจริงที่เธอเปลี่ยนไปนะคะ ก็มาเปลี่ยนเป็นละลิส ลิซ่านะคะใช้ชีวิตในวัยเด็กอยู่กับคุณแม่นะคะ ซึ่งเป็นชาวบุรีรัมย์ แล้วก็มีคุณพ่อบุญธรรมนะคะ ชื่อคุณพ่อมาโค เป็นที่ปรึกษาด้านการประกอบธุรกิจร้านอาหาร และผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารไทยนะคะ ในกรุงเทพ ลิซ่าจบการศึกษาระดับประถมนะคะ และมัธยมศึกษาที่โรงเรียนประชามนตรี 1 และ 2 ในสมัยที่เรียนประถม ลิซ่าเป็นเด็กกิจกรรมตัวยง เธอเคยเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปประกวดร้องเพลงในโครงการ 3 คุณธรรมนำไทย ที่จัดโดยศูนย์คุณธรรมและได้รับรางวัลรองชนะเลิศประเภททีม ในปีคศ 2009 ลิซ่านะคะเริ่มสนใจวัฒนธรรม K-POP นะคะตั้งแต่ยังเด็ก เธอตัดสินใจที่จะเป็นศิลปินเกาหลีนะคะ เธอเลยสนใจการเต้นในช่วงประถมศึกษา แล้วก็สามารถเต้นท่าฟรีซนะคะ เมื่ออายุได้ 11 ปี ไปจนถึงการเต้นพวกหางเครื่องแล้วก็รำไทย เธอเคยเรียนร้องเพลงกับคุณประภัสสรเทียมประเสริฐ ผู้ชนะรางวัลโทรทัศน์ทองคำ และก็คุณสุภาพันธ์นะคะ ผู้เป็นครูฝึกสอนการร้องเพลงใน True Academy Fantasia ลิซ่าเคยลงแข่งขันนะคะ การเต้นในโครงการ To Be Number One และก็เป็นหนึ่งในสมาชิกนะคะของวง Visa Cool ทีมเต้นที่มีสมาชิกทั้งหมด 11 คน ไปแข่งขันในรายการ LG Entertainer ล้านฝันสนั่นโลก ทางช่อง 9 ในเดือนกันยาปีคศ 2009 หลังจากการแข่งขันนะคะ จบลง วีซ่าคูลได้รางวัลพิเศษในประเภททีม แล้วก็แบมแบมนะคะ เป็นสมาชิกเพียงคนเดียวนะคะ ที่ได้ออดิชั่นกับทางค่าย JYP Entertainment ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่กับวง GOT7 นะคะ และในปีต่อมาค่ะ 2010 ค่าย YG Entertainment นะคะ มาเปิดออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ลิซ่าก็ได้ส่งคลิปวิดีโอการเต้นของเธอไปออดิชั่น จนติด 1 ใน 30 คนที่จะได้มาแสดงต่อหน้าคณะกรรมการนะคะ และเป็นคนเดียวค่ะที่ผ่านการคัดเลือกจากค่ายนะคะ โดยเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย YG เมื่อวันที่ 11 เมษายน 2011 นี่เองนะคะ ก่อนจะมาเปิดตัวกับวง blackpink นะคะ ลิซ่าเริ่มเป็นที่สนใจในปี 2012 หลังจากค่ายนะคะ YG อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงบน YouTube ในชื่อคลิป Who's That Girl ในวันที่ 3 พฤษภาคม 2013 เธอยังได้แสดงมิวสิกวิดีโอนะคะ เพลงลินก้าลีนก้าของแทยัง แล้วก็เป็นนางแบบให้กับเสื้อผ้ายี่ห้อโนนากอนนะคะ ร่วมกับ BI แล้วก็บ๊อบบี้วงไอคอน ในปีคศ 2014 อีกด้วย หลังจากฝึกหัดนานกว่า 5 ปี ลิซ่าได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง blackpink และก็เปิดตัวครั้งแรกด้วยอัลบั้ม Square One เมื่อวันที่ 8 สิงหา 2016 ต่อมานะคะในเดือนพฤศจิกา blackpink ได้รับรางวัล Asia Artist Award รางวัลแรก สาขาศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม นอกจากนั้นนะคะ เธอยังสามารถพูดได้ถึง 4 ภาษาค่ะ ก็คือภาษาไทยนะคะ อังกฤษ แล้วก็เกาหลี พ่วงด้วยญี่ปุ่นนะคะ เนื่องจากต้นสังกัดให้เธอเรียนเพิ่มเติมอีกต่างหากนะคะ นี่ก็เป็นประวัติโดยคร่าวๆนะคะ ของคุณลิซ่า blackpink นะคะ ที่ตอนนี้กำลังโด่งดังแล้วก็เป็นข่าวอยู่นะ เราก็เอามาอ่านให้ฟังนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ